ฮิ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 ผีตัวตลกเอ้ยบังหาป้าป่าคุณเหรอ เอาละครับก็วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Roblox Map ที่มีชื่อว่า Cat Pirate นะฮะ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการหาเคียวฮาโลวีนนะ แล้วก็จุดสุ่มผลแล้วก็ที่สุ่มเผ่านะ โอเคก็มาเริ่มกันที่ที่สุ่มผลกันเลยนะ ก็ให้มาหน้าเกาะแรกนะครับ เฮ้ย อะไรอะ ไม่บอก โอเคก็ขอเวลาแป๊บนึงนะใส่เรือก่อน ตั้งแต่เล่นแบบนี้มาผมยังไม่เคยใช้เรืออ๋อเรือเอาเรือกูขยับเองเอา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 เฮ้ยไอเรือมันขยับไม่ได้ โอ้ย ไอเรือบังคับไม่ได้ช่างมันก็แดดไปนะให้มาเกาะแรกแล้วหันหันซ้ายนะครับ ก็จะเจอกับเกาะตัวตลกตรงนั้นนะก็ให้เราไปเลย โอเคครับก็ถ้ามาถึงแล้วก็ให้ไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ ก็อยู่หน้าเกาะเลย ก็จะเป็นตัวสุ่มผลนะใช้เงินหนึ่งล้านในการสุ่มนะ ไหนมาดูด้วยว่าผมได้ผลอะไร โอเคผล ที เอ็น ที เกลือ ก็นี่เป็นจุดสุ่มผลนะต่อไปก็จะเป็นจุดสุ่มเผ่านะ ให้เราไปที่เกาะหิมะนะก็อยู่ใกล้ๆเกาะตัวตลกเลย ก็อยู่ตรงมุมนี้นะ ก็ให้ไปเลย โอเคก็มาถึงเกาะเอ่อหิมะแล้วก็ให้มาตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวตัวสุ่มเผ่าก็อยู่ตรงนี้เลย ก็วิธีการสุ่มนะก็ให้กดสปินสีเขียวนะ เหมือนว่าเผ่าแบบนี้จะมีอยู่สองเผ่ามั้งไม่แน่ใจนะจะมีเผ่ามนุษย์กับเผ่าตัวตลกนะก็ ตั้งแต่เล่นมาก็เจอแค่สองเผ่านี่แหละ โอเคครับก็ถ้าได้เผ่าที่ต้องการแล้ววิธีใช้ก็ให้กดสีแดงนะ มันก็จะเป็นการใช้เผ่านะ ตัวก็จะรีเซ็ตไปเลย แต่นี่ขอไม่กดแล้วกันนะขี้เกียจสุ่มหาใหม่ อันนี้ก็เป็นเผ่าตัวตลกนะหัวก็เป็นงี้เลย โอเคครับต่อไปก็จะเป็น จุดทำเคียวฮาโลวีนก็ขอรีเซ็ตไปก่อนแรกนะ โอเคก็วิธีการทำนะก็ให้เราไปที่หน้าเกาะแรก ก็เจอกับเกาะฮาโลวีนข้างหน้านะก็ให้เราไปเลย โอเคครับ ก็ถ้ามาถึงเกาะเนี้ยก็ ให้ไปตรงเอิมตรงนี้นะ มาตรงนี้ ก็เจอกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ ก็จะขายเคียวฮาโลวีนนะ จะใช้หัวหัวของตัวตลกแล้วก็ หมวกหมวกฟางนะ แล้วก็โซอีกห้าสิบ ถ้าถามว่าโซหายยังไงก็ ให้มารอตีบอสฮาโลวีนตรงนี้นะ จะเกิดอยู่ที่ แปด นาทีกับอีก ยี่สิบ วิ ก็ จะถ้าตีไปแล้วก็จะได้ประมาณ สิบห้า สิบห้า โซนะ ก็ฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้นะ โอเคก็ต่อไปก็จะเป็นวิธีการหาหัวตัวตลกแล้วก็หมวกฟางนะ วิธีการหาหัวตัวตลกก็ให้เราไปที่เกาะตัวตลกนะ โอเคก็ถ้ามาถึงแล้วก็ให้มาตีบอสตรงหน้าเกาะตรงนี้นะ เมื่อเราตีไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop หัวตัวหัวตัวตลกนะ ก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ drop ง่ายนะ นี่ก็เป็นหน้าตาของมันเลยนะ ก็เป็นหัวแบบนี้เลย โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นหมวกฟางนะ ก็ให้เราไปที่เกาะหิมะนะครับ โอเคก็ห้ามมาถึงเกาะแล้วก็ให้ขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ โอเคก็ขึ้นมาถึงแล้วก็ให้มาตีบอสตรงนี้เลยนะ มันก็จะมีโอกาสที่จะ drop หมวกฟางนะ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ ตอนผมตีก็ตีนานอยู่นะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของมันเลยนะ โอเคครับ ก็ถ้าหาของสองอย่างนี้ครบหมดแล้วก็ให้กลับไปที่เกาะฮาโลวีนเลยนะ เดี๋ยวขอตัดไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ก็ถ้ามาถึงเกาะฮาโลวีนแล้วก็กลับมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ตัวเดิมนะ ก็มาซื้อตรงนี้ได้เลย แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของเคียวนะ ก็เป็นอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวใช้ skill ให้ดูนะ รอไอ้คนตรงนั้นออกมาจาก safe zone ก่อน เฮ้ย ออกมาดิ ออกมา ออกมา แน่จริงออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิ อะไร ไม่บอก ออกมา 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 มา มา ออกมา ออกมา ออกมาข้างนอก เออ skill Z นะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลย ถ้า ถ้าใช้ก็ต้องใช้ใกล้ๆนะ ถ้าใช้ไกลๆไม่โดนนะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย